วันนี้อาจารย์นอตตี้นะครับได้มาไลฟ์สดนะครับแนวทาง lottery เมื่อกี้เข้าไปที่สำนักมาเอาพูดเรื่องฝันก่อนแล้วกันผมฝันอย่างเงี้ยครับทุกคนวันนั้นทุกคนรู้จักพระอาจารย์ชุมพรไหม หลวงพ่อชุมพรนะครับ หลวงพ่อชุมพรทุกคนรู้จักบอก พระอาจารย์ชุมพรเนี่ยอยู่วัดป่าลุนธรรมใกล้ๆสำนักกอนนอตตี้นี่แหละใกล้ๆกันนะครับ นะใกล้ๆกันทีเนี้ย ในฝันเนี่ยผมไม่ฝันอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ผมมีที่โดนจับนะผมพูดตรงๆนะครับผมเพิ่งมาฝัน ทีเนี้ย ในฝันเนี่ยเหมือนหลวงพ่อท่านย้ายวัดไปไหนไม่รู้ผมได้ไปมีโอกาสไปหาท่าน นะครับฟังดีๆนะฟังดีๆนะทุกคน นะฟังดีๆนะได้ยินเนาะ ไปหาท่านแล้วท่านให้ผมเนี่ยขับรถให้ ผมพาหลวงพ่อขับรถไปนะครับกลางสี่แยกไฟแดงนะพาหลวงพ่อเนี่ยขับรถไปกลางสี่แยกไฟแดงนะครับมีผู้คนมารอหลวงพ่อเนี่ยอยู่เยอะมาก เป็นแสนเลย เป็นหลักหมื่นหลักแสนเลย อันนี้ฝันนะครับอันนี้ฝันนะทีเนี้ย ทุกคนก็มารอต้อนรับอันนี้ผมคิดมากหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนั้นเป็นหลวงพ่อชุมพรนะนะครับแล้วก็ฝัน มารอต้อนรับแล้วทีนี้ท่านบอกว่าน็อต บอก lottery ชาวบ้านแน่ เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะลั่นวาจาออกมาได้เพราะท่านเป็นพระอันนี้ฝันนะครับไม่ใช่เรื่องจริง ผมก็เลยถาม ตัวใดล่ะพระอาจารย์ หกพันเก้าร้อย คน เจ็ดพัน คนสวัสดีครับโอ้ยปรบมือนะพี่น้องครับเอออีหยังนี่ กดผิดบ่นี่ เอาปรบมือ อ่ะปรบมือครับพี่น้องอืม ทีเนี้ย เจ็ดพันสองร้อย คนนะครับ ท่านก็เลย บอกให้ผมประกาศใส่ไมค์ ผมก็เลยถือไมค์ขึ้นมาครับพี่น้องถือไมค์ขึ้นมาไมโครโฟนเนี่ย นะครับได้ยินเนาะ YouTube ก็ได้ยินเนาะถือไมค์ขึ้นมานะครับ เก้าสี่ เก้าแปด เก้าหก เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด lottery นะอันนี้คือ lottery สวัสดีพี่เก๋ด้วยครับสวัสดีพี่เก๋ด้วยอาจจะคอมเมนต์วันนี้คนคอมเมนต์เยอะก็ ระบบก็ไม่ค่อยเสถียรอาจจะอ่านไม่ทันนะครับตอนนี้เออเยอะมากเลย ส่วนมากเห็นแต่เพจปลอมครับขึ้น ผมไล่แบนมันอยู่นะครับอืม นะ เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ที่ได้ยินนะครับใครเข้ามาฝากแชร์ด้วย เจ็ดพันหกร้อย คนจะถึงหมื่นคนไหมวันนี้อ่ะจะถึงหมื่นคนไหมพรุ่งนี้จองพระให้เยอะๆแบบนี้นะครับ พรุ่งนี้จองพระให้เยอะๆแบบนี้นะครับผมเออ มื้อนี้จองพระให้เยอะๆ เจ็ดพัน เก้าร้อย คนครับ ปรบมือ นะครับพรุ่งนี้จองพระให้เยอะๆจังสี่เด้อพี่น้อง นะครับเนาะมือจองพระให้หลายๆจังสี่เด้อ อ่ะทีนี้ แล้วก็มีสามตัว lottery โอ้แปดพันคนแล้วครับ สามตัวที่พูดก็คือที่ประกาศใส่ไม้นะครับเก้าหกสี่เก้าหกแปด lottery นะอืม ที่ฝันนะอันนี้พูดเรื่องฝันนะครับไม่ใช่เรื่องจริงโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยแปดหมื่นเอ้ยแปดพันหนึ่งร้อยคนครับสวัสดีครับ นะ เก้าสี่เก้าหก เก้าแปดเก้าหกสี่เก้าหกแปด แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะเก้าหกสี่เก้าหกแปด แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เก้าสี่แปดอืม อันนี้ฝันครับอ่ะจดหรือยังจดหรือยัง จดไปพี่น้องอ่าจดไปจดไป จดไปจดไป อ่ะพิมพ์หน่อยครับพิมพ์หน่อยพิมพ์เลยพิมพ์เลย ได้ยินแล้วพิมพ์พิมพ์พิมพ์ตามหน่อยเมื่อกี้อาจารย์พูดอะไร พี่เสาวภาสวัสดีครับสวัสดีพี่เสาวภาด้วยครับ โอ้เมื่อคืนเมื่อกี้ขึ้นถึง แปดพัน คนตอนนี้เหลือ เจ็ดพันหกร้อย คนอ่าแล้วก็จะบอกวิธีการจองพระด้วยพรุ่งนี้นะครับเนาะพรุ่งนี้ ใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะ ใครอ๋อนี่มาแล้ว เอาแคปหน่อยครับแคปหน่อย แคปหน่อยครับตามอาจารย์น็อตตลอดไปจ้าแคปหน่อยครับ เห็นอะไรครับแต่อย่าลืมมันที่ผมฝันด้วยล่ะ อันนี้ให้ไปซื้อ lottery ได้อย่างเดียวนะมันมันมันโฟกัสไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดแสงหน้าจอให้ มันโฟกัสบอก อ่ะโฟกัสไหมครับ เห็นไหม อันนี้ ยังอยู่จ้าไม่ทิ้งไปไหนรักเหมือนเดิมขอบคุณนะครับน่ารักเหมือนเดิมค่ะลูก เอาไปซื้อ lottery เท่านั้นนะผมจุดไปซื้อ lottery ของผมเองนะครับเนาะเออซื้อ lottery เด้อพี่ๆแม่ๆทุกคนเด้อขอบคุณที่ยัง ยังอยู่หม่องนี้นะนะครับขอบคุณหลายๆนะครับติดตามอาจารย์มาสี่ปีแล้วใครติดตามมากี่ปีบ้างเดี๋ยวจะไปกรุงเทพอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรา meeting กันเนาะจะมีพี่น้องชาวโคราชเนาะช่วยพี่น้องชาวกรุงเทพเนาะเดี๋ยวเจอกันเนาะ เดี๋ยวมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับรอ รอวันนั้นนะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับ ซื้อ lottery นะ ผมซื้อเองนะครับไม่สนับสนุนไม่รู้นะว่าออกอะไรอันนี้แค่เอาให้ดูนะครับ ทุกคนเห็นอะไรพิมพ์ให้หน่อย อย่ามาตัวไลน์เพจปลอมนี่ไลน์ครับว่าครับเพจปลอม ทุกคนมันเม่นเต็มไล่สดอยู่เด้ออย่าเบรกกดเนี่ยไล่ผมทึ่งหัวเนี่ย เนี่ยผมขึ้นในดีไลน์ผมไว้แล้วนี่ใครอยากได้อะไรไปเอาในไลน์ถ้ามันไม่ดูด อ่ะทุกคนดูดหรือยังได้แดงหมดแล้ว เดี๋ยวเพิ่มออเดอร์ให้ครับเพิ่มออเดอร์หน่อย ธูปเหลือสิบสี่ชุดธูปเหลือสิบสี่ชุดครับธูปร้อยเก้าเก้าครับพิมพ์คำว่าธูปหนึ่งธูปหนึ่งนะครับธูปหนึ่งนะครับรหัสธูปหนึ่งเหลือสิบสี่ชุดครับธูปร้อยเก้าเก้าเดี๋ยวใครบูชาธูปเนี่ย เดี๋ยวอ่าเข้าห้องฟรีเลยเข้าห้องไลน์ฟรีนะครับใครที่ซื้อธูปบูชาธูปกับอาจารย์เดี๋ยวเข้าห้องฟรีเนาะเข้าห้องฟรีไปเลยนะครับผม อ่า ห้องปลอมอ่ะชอบไปอยู่เวลาจะให้เข้าห้องจริงอ่ะทำไมไม่อยู่กันแม่นว่าพี่น้อง พากันไปอยู่ห้องปลอมแต่มันขายเลขให้กดออกเลยตอนนี้ ถ้าใครอยู่ในไลน์แล้วมันขายเลขมันทักไปคุยด้วย บล็อกมันเลยครับไม่ใช่ผมผมไม่ได้ทักไปหาใครไม่ใช่ว่ายิงเพราะป้องกันมิจฉาชีพครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาสวดมนต์เนาะทุกคนใครจะไปนอนก็บอกฝันดีกันก่อนเด้อ เดี๋ยวจะพาสวดมนต์แล้วไปที่นี่อ่าเอา YouTube ลืมลืมลืม ลืมเอาให้ YouTube ดูขอโทษ แป๊บหนึ่งโอ้ยพี่น้อง YouTube ข่อยคนเมืองเป็นพันหมุนเด้อเอา ให้ YouTube ก่อนให้ YouTube ก่อน โอ้ยลืม YouTube ลืม YouTube ครับพี่น้อง โทษโทษโทษ YouTube ครับห้าร้อยกว่าคน YouTube